เราหมดภาระแล้วเลยไม่ต้องมานั่งเฝ้าแล้วอะไรใช่ป่ะ ลงไปแล้วเนาะ
โลงเอาเอาไปแล้วครับไม่ไม่ไม่ได้ติดอะไรมากแค่เอาโลงออกอย่างเดียว
ครับ อ๋อ
ว่าโลงเขา
ครับ
โลงนี่ยกใกล้ๆเกือบตอนเขา
อืม
รถใกล้ๆจะมาแล้ว
ครับแต่เราเห็นเขาเอารถมูลนิธิมารับอะไรแล้วครับอืม
ใช่ครับ
วันนี้ก็ไม่ต้อง
ไปตั้งหน้าศาลาแล้วก็ขนศพออกออกมาใส่โลงนะครับ
อืม ครับ ตรงจุดนี้แล้วที่ที่ว่าเมื่อเช้าญาติมาแต่เช้าเลย
อืม มากี่โมง
ที่ผมก็ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนต้องต้องถามลุงที่ที่แกอยู่ว่าแกแกแกมาช้ามา
อ่าอ่า
ลุงลุง
อ่าแต่
แกแกแกอยู่ข้างข้างหลังศาลาหนึ่งเนี่ยแกแกล้างจานอยู่
ครับ แต่เราเป็นคนนอนเฝ้าตลอด
ก็มีมีนอนบ้างมีลุงอีกคนแกแกนอนตลอดนะครับ
อ่า
แล้ว
ครับแล้วเรารู้ได้รู้ได้ไงว่าศพลุงป๊อกไปแล้ว
ตอนนี้ผมมามามาทันพอดีนะ
มาทัน
ครับผม
ญาติมากันกี่คนนะ
มามากันหลายคนนะครับ
เขาทำพิธีอะไรก่อนไหม
ก็มีทำบุญเลี้ยงเลี้ยงพระเช้าอะไรอย่างนี้นะครับ
เลี้ยงพระ กี่รูปอ่ะจำได้ปะ
น่า หลายหลายรูปเหมือนกันครับ
หลายรูปใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ก่อนขึ้นคือเอาเอาศพลุงป๊อกไปอะ
ก็ใช้เวลาเกือบหลายหลายชั่วโมงอยู่ครับ
หลายชั่วโมงอยู่
อ่าพอเขาก็มากันเช้า
เอารถอะไรมารับ
เอารถปอติ๊กตึงมารับ
ปอเต็กตึงนะ
ครับ
แล้ววันนี้ไม่ได้เฝ้าศพลุงป๊อกแล้วรู้สึกยังไงฮะ
ก็รู้สึกดีใจแกจะได้ หมดปวดห่วงจาก ไอ้นี่นะครับ
อืม
แกจะได้ไปไปสบาย
ไปที่สบายภพภูมิที่ดีนะ
ครับ ใช่ครับ
ทางญาติๆได้ให้รางวัลอะไรเราไหมที่นอนเฝ้า
ไม่ไม่ครับ
อืม